ก็ขออวยพรให้ คิว เจ็ด นะคะของ Audi เนี่ยตัวใหม่นี้ประสบความสำเร็จกันแล้วกันค่ะ
ใช่แล้วล่ะครับ เพราะว่าผู้บริโภคอย่างเราเนี่ยก็จะได้มีทางเลือกเพิ่มขึ้นด้วย
อืม
ถ้าเกิดว่าอยากได้รถที่มีลักษณะแบบนี้นะฮะ
ใช่ ถูกต้อง
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมขออนุญาตพักเรื่องรถเอาไว้สักครู่ครับคุณพัด
เข้าห้องน้ำเหรอ
ไม่ใช่ ผมจะโยงเข้าช่วง X-Ray แหม
แหมนึกว่าจะเข้าห้องน้ำอะไรเขากำลังอัดเทปกันอยู่เออ
คือช่วงเอ็กซเรย์วันนี้เนี่ยที่บอกไปไงว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องของเครื่องยนต์อะไรทั้งสิ้นนะครับ จะเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องเสียงที่ให้ความบันเทิงในรถยนต์
อืม โดยเฉพาะ
โดยเฉพาะนะครับ ไปชมกันเลยครับ
ช่วง X-Ray
เจ้าของรถป้ายแดงส่วนใหญ่ นิยมเปลี่ยนลำโพงใหม่ โดยจะประเดิมด้วยการเปลี่ยนลำโพงคู่หน้าหนึ่งคู่ ผลที่ได้คือเสียงดีขึ้นกว่าลำโพงเดิมที่ติดจากโรงงาน ลำโพงที่นิยมใช้กันทั่วไปแบ่งเป็นสี่แบบ ได้แก่ ลำโพงแกนร่วม ลำโพงแยกชิ้นสองทาง ลำโพงแยกชิ้นสามทาง และลำโพงซับวูเฟอร์ เราจะมาดูรายละเอียดของลำโพงแต่ละแบบ ว่ามีความโดดเด่นในเรื่องเนื้อเสียงอย่างไร เริ่มจากลำโพงแกนร่วม ผลิตขึ้นมาเพื่อเน้นเสียงต่ำกลาง และเสียงแหลมในตัวเดียวกัน ปัจจุบันมีติดตั้งในรถยนต์รุ่นใหม่ๆด้วย เพราะประหยัดเนื้อที่ มิติของเสียงกลางกับแหลมจะอยู่ในตำแหน่งเดียวกัน เสียงทุ้มก็มีแต่ไม่มาก และมีการพัฒนาเสียงเบสมากขึ้น ลำโพงแกนร่วมที่บ้านเรานิยมคือ ลำโพงหกคูณเก้า หรือ หก นิ้วคูณเก้า นิ้วแบบทรงไข่ หรือทรงแคปซูล ให้เสียงเบสมากขึ้น ระดับ mid bass เพราะกรวยของลำโพงนี้มีเนื้อที่มากขึ้น ทำให้เสียงเบสลอดออกมาได้มากกว่าลำโพงแกนร่วมแบบทรงกลม แต่ก็ยังสู้เสียงจากลำโพงซับวูฟเฟอร์ที่ทำขึ้นมาเพื่อเสียงเบสโดยเฉพาะไม่ได้ ลำโพงแกนร่วมมีการแยกเสียงแบบสองทาง สามทาง หรือมากกว่านี้ แล้วแต่ผู้ผลิตจะพัฒนาต่อไป ลำโพงแยกชิ้นสองทาง หรือ COMPONENT SPEAKER ได้รับความนิยมมานาน เป็นชุดลำโพงสำหรับมือใหม่หัดเล่นเครื่องเสียง ให้มิติเสียงที่ดีขึ้นจากลำโพงเดิมติดรถ เพราะเป็นลำโพงที่แยกความถี่เสียงโดยสิ้นเชิง ลำโพงชุดนี้มี tweeter ให้เสียงแหลม และลำโพงขนาด ห้า นิ้วถึง หกจุดห้า นิ้ว ให้เสียง mid bass การแยกกันทำงานของเสียง ให้อิสระในการปรับตั้งทิศทางของเสียง สามารถสร้างเวทีเสียงที่หน้ารถ ให้ออกมาตรงตามเป้าหมายได้ ข้อควรระวังคือ การปรับทิศทางเสียง การวางตำแหน่ง tweeter และลำโพง mid bass ถึงจะแยกเสียงอย่างอิสระ แต่การวางตำแหน่งเสียงก็ต้องหาตำแหน่งจุดตัดของเสียงที่ถูกต้อง ลำโพงแยกชิ้นสามทาง ให้รายละเอียดเสียงสำหรับคนหูทอง ที่มีประสบการณ์มากพอตัว สามารถแยกแยะเครื่องดนตรี และตำแหน่งของเครื่องดนตรีที่ออกมาจากชุดลำโพง เสียงจะใกล้เคียงธรรมชาติมากที่สุด โดยเป็นเสียงที่ได้จาก tweeter Mid Range และ Mid Bass รวมถึงลำโพงซับวูเฟอร์ ลำโพงแยกชิ้นชุดนี้มีความโดดเด่นที่เสียงกลาง และพลังเสียงที่ช่วยยกเวทีเสียงให้สูงขึ้น กว่าชุดลำโพงแยกชิ้นสองทาง การติดตั้งลำโพงแยกชิ้นสามทาง เป็นหน้าที่ของผู้มีประสบการณ์ช่ำชองเท่านั้น เพราะเมื่อลำโพงเพิ่มขึ้น ต้องหาจุดตัดของเสียงที่ลงตัวกับซับวูเฟอร์ ให้เสียงความถี่ต่ำหรือเสียงเบส เป็นลำโพงที่มีขนาดของเส้นรอบวงหน้าลำโพงใหญ่ขึ้น โดยเริ่มที่ แปด นิ้ว เป็นไซส์ของวูฟเฟอร์ และขยายไปที่ สิบ นิ้ว เรียกซับวูฟเฟอร์ และไล่เรียงไปเรื่อยๆ ในบ้านเราที่นิยมกันอย่างแพร่หลายมี สอง ขนาด คือ สิบ นิ้วและ สิบสอง นิ้ว ส่วนซับวูฟเฟอร์ขนาด สิบห้า นิ้ว มักนิยมติดตั้งในรถโชว์ หรือ demo car และมีไปถึงขนาด สามสิบสอง นิ้วเลยทีเดียว สุดท้ายคือ BASS BOX เป็นของเล่นใหม่สำหรับมือใหม่ เหมาะสำหรับนักเล่นที่ไม่ชอบตัดเจาะตัวรถ ติดตั้งง่าย ขนาดกระทัดรัด มีแอมป์ในตัว ง่ายต่อการใช้งาน เนื้อเสียงที่ออกมาพอใช้ได้ในระดับหนึ่ง แต่ถ้าต้องการแบบหนักๆ แนะนำให้ตีตู้สูตร BASS BOX ผลิตออกมาเพื่อเสริมเสียงเบสให้กับรถ เพราะเครื่องเสียงติดจากโรงงาน จะมีแค่ลำโพงเสียงกลางแหลม ตัวนี้สร้างเสียงเบสให้มากขึ้น แต่ไม่ใช่เสียงเบสขั้นเทพ เป็นแค่จุดเริ่มต้นของการอัพเสียงเบสให้ชัดเจนขึ้นเท่านั้นครับ